ดีเลยนะครับเนาะ เออ
เอาแล้วนะครับเนาะสำหรับในงวดนี้นะครับสำหรับในปกสลากนะครับซึ่งน่าจะบนล่างหรือเปล่างวดนี้นะครับเข้าบนเข้าล่างหรือเปล่างวดนี้นะครับซึ่งก็ไปตรงกันนะครับกับในสูตรคำนวณ
ก็ไม่แน่เหมือนกันนะครับในงวดหน้า ผลิตภัณฑ์ขนม แบบเนี้ย ผมว่าจะมีไหม หนึ่งไว้หรือเปล่า สองงวดที่ผ่านมาหนึ่งเจ็ด
นะครับซึ่งเป็นที่นำมาบวกนะครับนำมาคูณกัน
หนึ่งเมษายนนะครับก็
นะครับซึ่งบังเอิญว่างวดนี้นะครับก็ไปชนกันในที่ในปกสลาก
มา หนึ่งแปดนะครับผม
นะครับเนาะเออนะครับยังไงก็ขอให้เข้าอีกนะครับเนาะเหมือนใน
หนึ่งมิถุนายน สุดนี้
งวดที่แล้วแล้วกันนะครับ
มันไปซ้ำกันของเขา ในงวดไหนนะครับก็คือมันจะมาล่างเนี่ยแถวล่าง
สวัสดีครับสวัสดีนะครับแฟนๆหวยนะครับช่องหวยเด็ดไปนะครับทุกๆท่านกันเลยเนาะเออนะครับก็กลับมาพบมาเจอกันแล้วนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับก็จะเป็นในปกสลากเอนะครับเป็นปกสลากนี่ก็จะเป็นในสรุปแล้วนะครับสรุปในปกสลากเผื่อท่านไหนพลาดนะครับในคลิปไหนนะครับเผื่อพลาดในสูตรไหนเผื่อคลิปช่วงนี้คลิปไม่ค่อยแจ้งเตือนนะครับเนาะยังไงก็อย่าลืมนะครับก็ถ้าไม่แจ้งเตือนนี่ก็กดยกเลิกติดตามนะครับแล้วก็ค่อยกดติดตามใหม่นะครับแล้วก็ค่อยกดกระดิ่งใหม่เนาะอ่าก็คือกดยกเลิกไปนะครับกดติดตามใหม่กดกระดิ่งใหม่นะครับคลิปจะได้แจ้งเตือนกันนะครับก็มีหลายๆท่านที่นะครับก็มาบอกเนาะเออคลิปไม่ค่อยแจ้งเตือนอะไรในภาคนี้นะครับเนาะนั่นแหละนะครับเลขอยู่ในปกสลากนั่นแหละนะครับเหลือแค่ว่าเราจะนะครับดูหรือมองออกหรือเปล่านะครับซึ่งในในงวดที่แล้วนี่ก็ก็เห็นตรงสองจุดเลยเนาะนะครับจุดแรกนี่ก็ไม่คิดว่าจะออกหรอกนะครับแต่ก็มาออกเนาะสอง สาม ห้านะครับในตรงที่ปีกนะครับเนาะแล้วก็อีกจุดหนึ่งนะครับก็เห็นเป็นในที่ในสาม หก ห้าเนาะเออนะครับอาจจะมองจุดที่มันไม่ออกก็มีนะอย่างเช่นในใบนะครับก็จะเป็นสอง หกนะครับหรือเป็นสาม เจ็ดเนี่ยเออนะครับเนาะก็ลองดูนะครับในงวดนี้นะครับว่าจะมาออกในแบบไหนว่าจะออกในเลขไหนนะครับว่าจะออกเป็นในที่แปลงพยัญชนะหรือเปล่านะครับหรือจะเป็นในตรงปกสลากนั่นแหละนะครับที่ออกนะครับเลขอยู่ในปกนั่นแหละนะครับเนาะอ่ะยังไงก็ขอให้โชคดีนะครับขอให้เฮงๆปังๆกันนะครับใครที่ไม่เคยถูกเลยก็ขอให้ถูกก็ขอให้โชคดีกันในงวดนี้นะครับวันที่หนึ่งสิงหาคมนะครับเนาะอ่ะก็ไปดูกันได้เลยนะครับ
อ่ะโอเคนะครับเนาะสำหรับในปกสลากนะครับในงวดนี้ว่าจะได้ในเลขไหนบ้างนะครับจะมาสรุปกันเนาะเผื่อท่านไหนพลาดบางคลิปไหนไปนะก็จะมาดูกันนั่นแหละนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับก็จะเป็นสรุปทั้งหมดเลยนะครับซึ่งงวดล่าสุดก็จะเป็นในปกชุมชนนะครับผุน้ำร้อนเนาะจังหวัดสุพรรณบุรีซึ่ง ที่ผมเคยทำไปปกชุมชนเนี่ย นี่แหละมันจะออกบริเวณใกล้เคียงกันนะครับซึ่ง เขียนออกมานะครับทั้งหมดก็จะได้ในแบบนี้ ลองเพิ่มแต้มลดแต้มเนาะ นั่นแหละตั้งแต่ต้นปีมานะครับเลขออกอยู่ในนี้ทั้งหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นออกสองครั้งนะครับเก้า สอง ศูนย์ ห้า ศูนย์ เจ็ดนะครับแล้วก็ศูนย์ สามเนี่ยที่เลขออกสองครั้งนะครับในปีนี้แล้วเนาะสำหรับในเลขงวดที่จะถึงนี่ผมว่านะครับ ตามที่ดูสถิติตรงเนี้ย มันน่าจะออกนะครับออกในแถวล่างเนาะนะครับ ซึ่งในงวดงวดที่สิบเอ็ดของปีนี้นะครับ เนี่ยมาสิบสองก็มาข้างล่าง เนี่ย สิบเอ็ดเนี่ย ก็มาสิบสองข้างล่าง เนี่ยห้าเนี่ย นะ ก็มาหกข้างล่างเนี่ยเอาง่ายๆนะครับถ้างวดล่าสุดนี้มันไปซ้ำกันของเขา ในงวดไหนนะครับก็คือมันจะมาล่างเนี่ยแถวล่าง ก็คือเนี่ยถ้ามันมาอย่างเช่นมาในศูนย์สี่แบบเนี้ยเออนะครับศูนย์สี่แบบเนี้ยก็คือมันยังไม่ออกก็อาจจะจับได้ทั้งหมดเลยเนาะอันนี้มันอาจจะเยอะไปแต่ถ้ามันออกมาแบบเนี้ยซึ่งในงวดที่สิบสามเนี่ย มันจะมาอยู่ในแถวข้างล่างนี่แหละ หรืออยู่ในแถวเดียวกันนี่แหละนะครับเนาะ เออเพราะว่ามันมาแบบนี้แล้วนะครับ ก็มันไม่น่าจะออกนะครับเป็นครั้งที่สามหรอกเนาะนะครับในเก้าสองศูนย์ห้าศูนย์เจ็ดนี่นะครับผมว่านี่แหละมันจะออกในเลขที่มันเคยออกอยู่แล้วแหละนะครับเนี่ย เนี่ย หรือมันจะออกในตัวที่ยังไม่ออกเนี่ยแถวข้างล่างเนี่ย เหลืออยู่สามตัวนี้ เก้านี่ก็มีอยู่สี่ตัวที่ยังไม่ออกเก้า สาม เก้า สี่ เก้า แปด เก้า เก้า ศูนย์นี่น่าจะออกครบ นี่เนาะเออเหลือสี่นะครับสี่ สี่ ไม่มาหลายงวดแล้วเนาะนะครับงวดนี้กลัวจะมางวดนี้เลยเกินนะครับแต่ก็อ่ะใครชอบก็นำไปจับกันนะครับเนาะถ้าไม่รู้ว่าจะเอาในเลขไหน รอในชุดสรุปแบบนี้นะครับโค้งสุดท้ายบนล่างก็เดี๋ยววันศุกร์ได้ดูกันนะครับ นั่นแหละนะครับเนาะซึ่งผมให้ดูในสองในปกสลากไปในที่ช่องนะครับชัยดวงเฮง อ่า นี่แหละนะครับเนาะซึ่งปกสลากนะครับ ที่ผมบอกไปเนี่ย ถ้าสังเกตนะครับเนี่ย ว่าที่มันออกมันเหมือนกันเนี่ยนี่ครับมันมีตรงเนี้ยเหมือนกันเนี่ย แล้วก็มีตรงเนี้ยเหมือนกันเนี่ย เออมันก็เลยออกคล้ายๆกันเนี่ยมีสี่ หนึ่ง เจ็ด หก หนึ่งเนี่ยอันนี้หก หนึ่ง แปด หนึ่ง ศูนย์เนี่ยมีหนึ่งกับหนึ่งเด้งบนเด้งล่างเลยนะครับแถมยังตรงเนี้ย ตรงที่ผลิตภัณฑ์เนี่ยมันล้มเนี่ย เนี่ยอันนี้ก็ล้มเหมือนกันเนี่ย เนาะดูงวดอื่นๆเนี่ยไม่มีล้มเลยนะครับ ตั้งทีรีเลยนะครับเนาะ เออ เนี่ยแหละ มันก็มาเหมือนกันกับในงวดล่าสุดนี่ เนี่ยผลิตภัณฑ์ล้มแบบเนี้ย หรือว่าจะมีหนึ่งติดหนึ่งไว้หรือเปล่าเนี่ยเหมือนในสองงวดที่ผ่านมาหนึ่ง เจ็ด หก หนึ่ง หนึ่ง แปด หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง หก หนึ่ง แปด เอออาจจะเป็นหนึ่ง เก้า ใกล้เคียงกับตัวนี้หรือหนึ่ง ห้าเนี่ย อ่านะครับนั่นแหละ ผมก็เลยติดไว้ <laughs> อ่าขอขอให้โชคดีแล้วกันนะครับใครจับเลขนี้ไปนะครับ นั่นแหละก็จะจะเป็นในเลขนี้หรือเปล่านะครับยังไงก็ขอให้โชคดีแล้วกันนะครับเนาะสำหรับในปกสลาก เนาะเออก็น่าสงสัยอยู่เนาะก็น่าคิดนะครับเนาะล้มก็ล้มเหมือนกันเนี่ย แถมยังในตรงเนี้ยเหมือนกันเลย เนี่ย อ่าตรงเนี้ย มีใบเหมือนกันนะครับ ตรงเนี้ย ก็มีใบเหมือนกันเนาะเออนะครับแต่เป็นใบไม้เนี่ยตรงเนี้ยเขียนคำว่าใบหรือว่ามันจะออกคล้ายๆกัน ยังไงเนี่ยก็มีหนึ่ง นะครับแน่นอนงวดนี้นะครับแล้วก็เจ็ดหรือหก นั่นแหละนะครับเนาะสำหรับในปกสลาก ก็จะมีในตัวที่ดูในพยัญชนะด้วยนะครับซึ่ง ในสูตรนี้ผมลงให้ในที่ช่องหวยเด็ดจัดไป นะครับสูตรนี้ก็จะเป็นนะครับในสูตรนำเลขท้ายเนาะพยัญชนะนะครับจับมาบวกกันนะครับลำดับพยัญชนะนั่นแหละ ซึ่งได้ในเลขนี้ แถมยังแปดเนี่ย แปดเนี่ยน่าจะมาบนหรือเปล่านะครับ เนี่ยจับได้ชุดสองตัวบนล่างนี่แหละได้ในชุดนี้นะครับ ซึ่งในจากสูตรนี้แหละนะครับผมก็ไป จับเพิ่มเติมนะครับ จับเพิ่มเติมในตรงเนี้ย สังเกตว่าปกสลากที่มันเป็นชุมชนเนี่ยที่มันออกเนี่ยมันจะออกคล้ายๆกันนะครับก็ตั้งแต่วันที่หนึ่งกุมภาพันธ์หนึ่งมีนาหนึ่งเมษายนหนึ่งมิถุนาหนึ่งกรกฎาคมแล้วก็จะเป็นในที่ในหนึ่งสิงหาเนี่ย ดูตรงในหลักหน่วยบนเนี่ยลองเพิ่มแต้มไปดินะครับนี่เก้า เออก็มาเก้าวันถัดมาห้าเพิ่มแต้มไปเป็นหกนี่มาหก วันนี้เพิ่มแต้มไปเป็นเก้า แปดเป็นเก้านี่มาเก้าตรงนี้เพิ่มแต้มใหม่นะครับหกเป็นเจ็ดนี่มาเจ็ดนะครับ เจ็ดเพิ่มแต้มไป แปดหรือเปล่าที่จะมาบนนะครับ เออนะครับมันจะเป็นในเลขไหนนะครับจะออกเลขรถผมหรือเปล่าเนี่ยนะแปดห้าสามนี่ เนี่ย นี่เนาะ วนอยู่นี่แหละนะครับงวดที่แล้วก็เลขรถเนาะห้าสามนี่ สลับไปนี่แค่สามตัวเองนะครับหรือในงวดนี้จะวนไปเลขห้อง ศูนย์เก้าไหมหรือจะเป็นเจ็ดเก้านี่เจ็ดเก้าก็อยู่ในนี้เนาะ ศูนย์เก้าก็อยู่ในนี้เนาะเออนะครับเนี่ยถ้าจะมาออกซ้ำเป็นครั้งที่สองของปีนี้ก็มีโอกาสนะครับ อ่ะก็ขอให้โชคดีนะครับ นั่นแหละ ก็ลองแคปหน้าไปนะครับแคปหน้าจอกันไปนะครับส่วนในสูตรนี้สูตรนี้ก็จะเป็นในที่ลงให้ในที่ช่องชัยลงเฮงนะครับซึ่งจะเป็นในสองตัวล่างซึ่ง มาในคู่โต๊ดด้วยนะครับมาในคู่โต๊ดบนด้วยนะครับในงวด ก่อนนี้ก็หนึ่งเจ็ดอ่ามาตรงๆอันนี้เก้าหนึ่งมาคู่โต๊ดหนึ่งแปดมาคู่ตรง ศูนย์ห้ามาคู่ตรงศูนย์แปดมาคู่ตรงอ่ะมาได้ทั้งตรงทั้งโต๊ดบนนะครับ เนี่ย แต่ผมเน้นให้ล่างเนาะนะครับ ก็ลงให้ไปในที่ชายดวงเฮงนะครับ นั่นแหละนะครับแล้วก็ขอให้โชคดีกันแล้วกันนะครับ ซึ่งที่ผมส่องดูในปกสลากอ่านะครับเผื่อบางท่านไม่ได้ดูคลิปเนาะ มีเลขไหนบ้าง ที่เห็นนะครับ อ่าส่องปกสลากส่องปกสลากผมว่าเลขก็อยู่ในปกสลากนี่แหละเนาะเออนะครับหรือแค่ว่าเราจะนะครับดูออกหรือเปล่าว่าทางกองสลากเนี่ย เขาจะให้ตรงไหนมาเป็นในเลขเด่นนะครับ ซึ่ง ผมก็เห็นในที่ใน ในตรงตรงนี้เนาะเนี่ยตรงเนี้ย ตรงเนี้ยนะก็ลองไปดูแล้วกันนะครับก็มีคลิปให้ดูในที่ช่อง ชัยดวงเฮงเนาะ แล้วก็อาจจะเป็นเลขนี้ก็ได้ เนี่ยตรงใบไม้นี่แหละเห็นนะครับ สามตัวก็เห็นเนาะสามตัวเห็นในบริเวณแถวแถวนะครับแถวแถวตรง ตรงนี้นะครับตรงนี้แหละใบไม้ตรงข้างล่างลงมาอีก เป็นเลขนี้ไหม อืมนะครับที่เด่นๆเลยเนาะเห็นตัวเลขนี่ก็จะเป็นในที่ในสอง สามศูนย์หรือห้า หรือเก้าหรือเจ็ดนี่แหละอ่าเห็นในตรงตรงเนี้ย อ่าใครมีสลากก็หยิบขึ้นมาดูแล้วกันนะครับเนาะ ก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับซึ่งผมก็ไม่ได้การันตี ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรอกนะครับว่าจะมาไหมนะครับ ซึ่งในปีที่แล้ว ปีที่แล้วปีหกสี่ก็มีปกสลากชุมชนเหมือนกันนะครับอยู่ในงวดหนึ่ง ก็จะเป็นปกของวันที่หนึ่งมีนาคมเป็นชุมชนเหมือนกัน สี่หน้านะครับพยัญชนะสี่ท้าย ซึ่งผมลองไปดูแล้วนะครับ ในปกชุมชนเนี่ย อันนี้น่าสนใจนะครับเนาะ ปกชุมชนซึ่ง ซึ่งมันจะมีนะครับ อ่า หกเจ็ดแปดอ่านะครับ เนี่ยปกชุมชนติดหกเจ็ดแปดไว้นะครับลองดู ลองมาดูเดี๋ยวผมทำอะไรให้ดูนะครับ ก็ยังไงอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับหนึ่ง หนึ่งกุมภา อ่า อ่าเอาตรงนี้ดีกว่า หกเจ็ดแปดไว้เนาะ หกเจ็ด อ่าไม่ใช่ไม่ใช่ <laughs> ขออภัยเจ็ดแปดเก้าเออ เนี่ย ติดเจ็ดแปดเก้าไว้นะครับในปกสลากชุมชนนะครับยังไงผมว่ามีมาแน่นอนนะครับ แต่ที่เรามาดูก่อนว่ามันมีโอกาสมาในเลขไหนนะครับเพราะว่าจับไปสามตัวนี่มันมันก็ยังเยอะอยู่ดีเนาะถ้าจับกี่คู่ ซึ่งในครั้งก่อนอ่าก็มีเจ็ดมีแปดเนาะเนี่ยติดเจ็ดแปดแปดไว้เจ็ดแปดเก้าไว้นะครับในปกชุมชนลองมาดูนะครับในกุมภานะครับ หนึ่งกุมภา มาตัวไหนมาแปด หนึ่งมีนา มาเก้า อ่ามามาเจ็ดนะครับเอาสองตัวล่างสองตัวบนเนาะมาเจ็ด หนึ่งเมษายนนะครับก็มาแปด นี่ครับหกหนึ่งแปดเนาะหนึ่งศูนย์ หนึ่งมิถุนาเนาะ จะมาเก้า เก้าหก แล้วก็หนึ่งกรกฎาคมนะครับหนึ่งเจ็ดหกหนึ่งมาเจ็ด สังเกตนะครับ แปดมาสองงวดเจ็ดมาสองงวด เก้า ก็ต้องมาสองงวดนะครับเนาะเออนะอันนี้น่าคิดนะครับเนาะ เนี่ย แล้วสังเกตเนี่ยว่ามันมาตรงเนี้ย มันจะไม่มาซ้ำเดิมมันจะเป็นเจ็ดหรือเป็นเก้าอ่าอันนี้มาเจ็ดมันจะไม่มาเจ็ดอีกมันจะแปดหรือเก้าอันนี้มาแปด จะไม่มาแปดมันจะมาเก้าหรือเจ็ด อ่าวันนี้มาเจ็ดมันจะไม่มาเก้าเนี่ยก็คือมันไม่ซ้ำกันเลยนะครับมันน่าจะข้ามงวดหรือเปล่าเนี่ยแปดข้ามมาเจ็ดข้ามมาเก้าข้ามมาหรือเปล่า เนี่ยแปดกับเจ็ดหรือเปล่าในงวดนี้เพราะว่าอ่ะแปดกับเก้าเออหรือว่าจะเจ็ดเนี่ย สงสัยผมจะชอบเจ็ดนะครับงวดนี้นี่ <laughs> อ่าก็ชอบเลยครับนะชอบเจ็ดนะครับในงวดนี้เนี่ย เออนั่นแหละเนี่ย ติดแปดเก้าไว้นะครับในงวดนี้ ยังไงผมว่ามานะครับมาแน่นอนเนาะสองตัวนี้นี่แปดกับเก้านี่แต่ก็ไม่รู้ว่าจะไปจับกับตัวไหนได้นะครับแต่ยังไงก็รอในชุดสรุปแล้วกัน นั่นแหละ เนี่ยแปดมันก็มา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 ชนกันเมื่อกี้นี่ เนี่ยตัวเนี้ยที่ว่าเพิ่มแต้ม เนี่ยหรือว่าในงวดเนี้ยนะครับ วิ่งแปด อ่า หรือเก้าเออได้ครับแปดกับเก้านั่นแหละเอาเลือกเอานะครับเนาะคิดว่าแปดกับเก้านี่ นะครับสองตัวเนี้ยน่าจะเป็นบน เนาะ ไม่ติดดับเลยนะครับ ส่วนแปดนี่ดับดับสิบล่างนะครับไม่แน่นะดับอาจจะเป็นเลขเด่นก็ได้นะครับ ก็นี่แหละนะก็ลองนำไปพิจารณากันดูนะครับ ก็ยังไงก็ขอให้โชคดีแล้วกันนะครับเนาะสำหรับในงวดของวันที่หนึ่งนะครับหนึ่งมี มีอะไรนะมีเงินอ่าหนึ่งสิงหาคมเออนะครับไปเห็นหนึ่งมีนาตรงเนี้ย นี่เนาะเออนะครับในงวดนั้นก็ออกเลขรถเต็มๆเลยนะครับ เนี่ยหรือว่าจะวนออกมาแบบนี้เนี่ย เนาะผมเชื่อว่าไม่มีความบังเอิญหรอกนะครับบนโลกใบนี้น่าจะภาคกลางเหมือนกันหรือเปล่าเนี่ยอุทัย อุทัยกับสุพรรณเนาะเออเนี่ยเลขจะออกเหมือนกันไหมเนี่ยเป็นชุมชนเหมือนกันเลยปีที่แล้วมีชุมชนนะครับถ้าจำไม่ผิดน่าจะมีในงวดเดียวนี่แหละ เนาะนะครับ อ่ะก็ขอให้โชคดีแล้วกันนะครับเนาะก็สรุปทั้งหมดแล้วนะครับก็พยายามดูตั้งแต่ต้นจนจบคลิปเนาะจะได้เข้าใจนะครับว่าเลขเด่นตัวเด่นเป็นตัวไหนนี่แหละเลขมีในนี้แหละนะครับ
อ่ะก็ยังไงอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสุดท้ายแล้วนะครับขอให้สมาชิกนะครับที่ดูคลิปนี้ก็ขอให้เฮงๆรวยๆปังๆกันนะครับคิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมพรปรารถนาทุกๆประการนะครับแล้วใครที่กำลังนะครับไม่สบายอยู่ยังไงก็ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับอย่าเจ็บอย่าป่วยอย่าจนนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับอย่าลืมวันศุกร์นี้ชุดนี้โค้งสุดท้ายบนล่างได้ดูกันแน่นอนนะครับจับได้ทั้งบนทั้งล่างงวดที่แล้วแยกบนล่างให้เนาะล่างก็มาเต็มตรงๆไม่ต้องกลับนะครับแถมในตัวเน้นๆในหกคู่ก็มีห้าศูนย์แล้วก็ห้าสามนะครับเน้นๆหกคู่นี้ก็คือจับได้ทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับเนาะอ่ะก็ขอให้โชคดีนะครับผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยเนาะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ